สวัสดีครับ พบกับรายการ SG Reporter รายการที่จะนำเสนอความเคลื่อนไหวรอบรั้วโรงเรียนเซนต์คาเบรียล โดยในวันนี้ผมเวฟศิรวิทย์
และผมเนมธนพัฒน์จะมาเป็นพิธีกรใน episode นี้นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมคืองานกินเลี้ยงวันปีใหม่ของโรงเรียนเรานั่นเอง โดยที่บรรยากาศรอบๆเรานะครับ ก็เริ่มที่จะคึกคืนแล้ว เอ๊ะว่าแต่วันนี้ งานเป็นยังไงบ้างนะครับผม
อ๋อ งานในวันนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนั่นเอง ซึ่งก็คือ 1. งานกินเลี้ยงของนักเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ โดยจะมีการจับฉลากของแต่ละระดับชั้นและของโรงเรียนด้วย และ 2. SG New Year Concert ซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับนักเรียนเซนต์คาเบรียลเท่านั้นนะครับ ส่วนศิลปินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มีมากมายเหมือนกันครับ อาทิเช่น วงไอดอลหญิงของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ซึ่งก็คือ BNK48 นั่นเองนะครับ ส่วนวงอื่นๆนั้นก็มีเหมือนกันครับ เช่น Lipta MEAN หรือ Tattoo Colour นะครับ และจะมีแรปเปอร์อีกด้วยนะครับผม
โอ้แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วนะเนี่ย งั้นเราไปดูบรรยากาศส่วนแรกของงานกันเลยดีกว่า
รออะไรล่ะ ไปเลย
จากที่ได้รับชมไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเพียงเล็กๆน้อยๆของการจับฉลากลอตโต้ครับผม ซึ่งนักเรียนเราเนี่ยก็ได้ซื้อกันไปก่อนที่จะปิดคริสต์มาสครับผม มันก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผม ว่าแต่เว็บถูกรางวัลบ้างไหมนะครับ
นี่ครับผม ถูกครับผม
ถูกรางวัลเหรอครับ
โอ้ ถูกกินสิครับผม
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ถือว่าให้รางวัลคนอื่นเขาไปนะครับ
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีนะครับผม
อ่ะอย่างนั้นเราไปดู ในส่วนของงานเลี้ยงกันเลยครับผม
ไปเลยดีกว่า ไป ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับนักเรียนแล้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ว่าความรู้สึกที่ ได้มากินเลี้ยงในงานเลี้ยงอะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับผม
บอกเลยว่ารู้สึกดีมากครับ เพราะว่าผมได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ ได้กินอาหารอร่อย แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆ อย่างครบถ้วนครบหน้า ผมรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึก ขอบคุณพวก brother และผู้บริหารที่ ได้จัดงานนี้ขึ้น อีกอย่างหนึงก็คือรู้สึกอิ่มมากเลยครับ ครับ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูบรรยากาศงานคอนเสิร์ตกันเลยนะครับผม ไป
ก็นะครับตอนนี้นะครับข้างหลังของเรานั่นก็คือวงดนตรีที่กำลังเล่นคอนเสิร์ตให้โรงเรียนของพวกเราดูกันนะครับแหมน่าสนุกกันจังเลยงั้นเราไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่าครับผมไป
Let's go ชิบูย่าเม
งั้นผมคงต้องขอตัวลาไปร่วมสนุกกับกิจกรรมต่อแล้วนะครับ ผมเว็บศิลวิทย์ศรีแสงไทยสุข
และผมเนมธนพัฒน์วชิรกำชัย พร้อมทั้งทีมงาน SG Studio ทุกคนนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม SG Reporter ใน episode นี้ของเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง Facebook SG Studio Club by ITSG และ YouTube Channel ของเราก็คือ SG Studio Club ครับผม เจอกัน episode หน้า สวัสดีครับ